สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ อนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกคนทุกท่านที่มาร่วม ตักบาตรเช้านะคะ กับหลวงตาบุญชื่นที่พระธาตุอุเทนนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายตื่นแต่เช้านะคะ วันนี้วันที่7นะคะ7วันนี้วันที่7มีนาคม 2565 นะคะ บรรยากาศเช้าๆ เมื่อคืนก็ฝนตกปรอยๆนะคะ เมื่อคืนบรรยากาศฝนตกปรอยๆ อันนี้ฝนเริ่ม เหมือนฝนเริ่มลงเม็ดนะคะ สวัสดีพุทธศาสนิกชนนะคะ ชาวพุทธทุกคนทุกท่าน เช้าวันที่ 7 มีนาคม 2565 นะคะ ฝนเริ่มปล่อยเม็ดนะคะ เพราะว่า ก็เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ ฝน จะมีพายุนะคะ วันที่ 6 ถึงวันที่ 8
คอยพะยังทางเหนือ หกพันเหนือมันมัดแหละฟ้าไป
แยกเลยแยกไปหรอ
ฮะ
แยกขนมขนม
สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ ขณะนี้ก็เกือบ6 โมงเช้าแล้วนะคะ
อันนี้สองลูก
พระอาจารย์ท่านก็พันผ้าก๊อตเลยนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดนะคะฝนเริ่มปลอยเม็ด ก็หลวงตาท่านรับบิณฑบาตนะคะ เข้าไป เรียบร้อยแล้วด้านในนะคะ ก็จะมาคัดแยกอาหารนะคะ คัดแยกอาหาร หลวงตาท่านเข้าไปด้านในแล้ว ก็พี่น้องศรัทธาของเราก็ คัดแยกอาหาร
นอนอยู่ที่ไหน
เป็นยังไงคะแม่หนูอยู่ฟังของน้ำฟังคุณ
ไปไป
ค่ะทยอยเริ่มเข้าไปด้านในนะคะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ อากาศก็ดีนะคะ อากาศดี ท่านก็คัดแยกอาหารคัดแยกขนมนะคะ แล้วก็น้ำออกจากกันนะคะ
เดี๋ยวเราพ่อตรงนี้นะมึง
ฮะ
เดี๋ยวเราพ่อนั่น
นี่ค่ะ พี่น้องของเราก็คัดแยกอาหารนะคะ เป็นนมไว้แต่นม ขนมไว้แต่ขนม เป็นน้ำไว้แต่น้ำเนาะ จะได้แบ่งแจกกับเด็กๆที่มาในวันนี้นะคะ แบ่งแจกกับเด็กๆที่มาวันนี้ด้วย แล้วก็ ก็บรรยากาศเช้านะคะ เป็นบรรยากาศเช้าๆของพระธาตุท่าอุเทนนะคะในเช้านี้ ค่ะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ อากาศโอ้อากาศดีมากนะคะ สวัสดีค่ะหนูว่าจะตกนะวันนี้
ใช่ใช่เมื่อคืนกลับบ้านสกลฝนตกหนักเลย
<laughs> บรรยากาศ ฝนตกหนักใช่ไหมคะอยู่สกลนครโอ้อยู่นี่
ฝนตกหนักทั้งลมทั้งฝนทั้ง
โอ้อยู่นี่ปอกแป๊กปอกแป๊กนี่แหละแบบนี้แหละแต่ว่า
ที่แรกอันหนูว่าหนูจะนอนนี่แหละทีนี้เพื่อนเลยว่ากลัวหนังสือสวดมนต์ไม่พอ ก็เลยกลับไปนอนบ้านเลยฝนตกแห้งขนาดอยู่สกล
ฝนตกแห้งโอ
ทั้งลมทั้งฝน
้ ของอยู่นี่ปอกแป๊กปอกแป๊กก็ได้เก็บของไว้อยู่ปอกแป๊กแต่เม็ดหนาก่อน
เป็นตาย่านแต่เมื่อคืน
โอ้แสดงว่าสิมามื้อนี้ละมื้อนี้ นี่นะคะบรรยากาศ เช้าๆของเรา ค่ะบรรยากาศเช้าๆวันนี้นะคะอากาศดีมากนะคะบรรยากาศเช้าวันนี้ อากาศดีมากแล้วก็ น่าจะฝนตกแน่นอน บรรยากาศเช้าๆนะคะ ของ ริมโขงนะคะริมโขง ก็อากาศดีนะคะ อากาศดีมาก มากมากหลายพะนะพี่น้องมากมากหลาย มากมากหลายหลายเมืองไทยย่อ ท่าอุเทนนครพนมค่ะ มีจักรยานใหญ่ด้วย ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศริมโขงนะคะสุดแผ่นดินสยาม ครั้งหนึ่งที่ท่าอุเทนนะคะ จักรยานใหญ่เพิ่นก็เฮ็ด มองไว้ให้ชมวิวพี่น้องค่ะ สุดแผ่นดินสยามชุมชนวัดพระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทน ค่ะ ก็สวยงาม อะไรลอยอยู่ ก็สวยงามมากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่ง แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะคะกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจใน EP นี้และ EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงค่ะ